นั่งลงก่อน นั่งลงสิกลัวทำไม อาชนา แม่มีอะไรจะบอก ค่ะแม่ พี่ชายฉัน เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาเขาบอกว่าให้แต่งตัวให้ดีเพื่อการพิธีนะฟังนะ ละแวกบ้านของเราไม่ได้ดีนัก ลองคิดดู ว่าถ้าเราจะใส่เครื่องประดับเดินไปเดินมาเนี่ยที่นั่น ก็จะมีคนเยอะใช่ไหม ที่งานน่ะ ที่นั่นมีโจรเยอะ งานเทศกาลครั้งก่อน ที่ละแวกบ้านของเรา สร้อยคอของมันจูก็ถูกขโมยไป จะใส่เครื่องประดับนะวันนี้ ใส่แค่สร้อยแต่งงานกับสร้อยเล็กๆก็พอแล้ว แล้วก็นะ ไปเตรียมผ้าแดงด้วย ไปได้แล้วเร็วเข้านั่งรอตรงนั้นนะโอเคไหมเดี๋ยวตามไป ไปสิ ไปเตรียมตัวซะ เดี๋ยวแม่จะรีบตามไปนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันอธิบายเธอฟังแล้ว ตอนนี้ฉันจะทำหน้าที่ของฉัน
มีอะไรพิเศษเหรอเมนูคืนนี้ไม่พี่ไม่ใช่ของเรานะ เราเตรียมไปบ้านพี่อาชูต่างหากล่ะคืออะไรอะวันนี้วันจันทร์มาสตามีบ้านพี่อาชูเชิญเราไปที่นั่น
อ๋อ
เรากำลังเตรียมอาหารไปฝากยังไงล่ะ
เอานี่ไป
<coughs> แม่น่ะทำเนื้อหวานตลอดทั้งวันเลยนะแล้วตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะทำบอลหวานให้อาชูด้วยดีไหมนะ ไหนจะลาดูอีกไหนจะมีการทำอาหารอร่อยๆให้ลูกเขยสุดหล่อ เมนูพิเศษสำหรับเขาแม่น่าจะต้องทำอาหารดีๆแล้วก็นะไหนจะสำหรับแม่พี่มานับไหนจะลุงอีกแล้วก็อาหารอีกมากมายพี่ไม่รู้หรอกว่าอาหารน่ะเยอะ
นี่
อะไรกันมาล้อแม่เหรอถ้าแกแต่งงานนะแม่ก็จะทำแบบนี้นั่นแหละนะไปบ้านสามีแกเหมือนกันเข้าใจนะ
โอเคแม่หนูไม่คิดว่าหนูจะไปพิธีได้นะ เพราะว่าจะไปที่นั่นน่ะเราจะต้องออกตั้งแต่บ่ายหนูจะไปที่นั่นได้ยังไงล่ะคะ แม่ แม่ไม่แน่วินโนตกับหนูก็อาจจะไปไม่ได้อะนะเพราะว่าที่จริงแล้วอะที่ทำงานหนูก็จัดงานจันมาสตามีเหมือนกันแล้วหนูได้รับเชิญไปพร้อมครอบครัว
ไม่เป็นไรแกไปทำงานเถอะไว้ชาลีพ่อกับแม่จะไปพิธีเองนะ
อ๋ออืม
โอเค แม่ทำงานหมดแล้วเหลือแค่บางอย่างที่ต้องปรุงเพิ่ม แกไปทำให้หน่อยนะมันจู
โอเคแม่ อ่า
เงียบซะ
สาวิตาเธอสวยมากเลย โอ้ทองของฉันทองของฉันทองเลิศเลิศสวยสวยอย่าจากฉันไปไหนนะ ลักชเม ไปเจอฉันที่วัดสินะ ฉันจะให้ดูว่าทองฉันสวยขนาดไหน
หลวงพ่อ นี่มานาฟ และนี่ภรรยาเขา พวกเขาจะเป็นตัวแทนพิธีวันนี้
อืม
สวัสดีจ้าเป็นยังไงบ้างจ้า ดูนี่สิทองเต็มคอเลยนะวันก่อนว่าฉันสินะว่าฉันไม่มีนี่นะ
อืม
25 กรัมไอ้เจ้ากำไลตุ้มหูและเครื่องประดับอย่างที่ฉันใส่น่ะเธอไม่มีทางฝันจะได้ใส่หรอกนะพูดมาเลยสิว้าว
อืม
เดินหนี หน้าแตกเลยล่ะเซ เดินแบบนี้ไปเป็นดาราเลยไป
โอ้พี่สาวิตาเป็นยังไงบ้างคะ
ทองสวยไหมล่ะจ๊ะ
ฉันไม่ได้ถามเรื่องทองฉันถามว่าสบายดีไหม
ฉันสบายดีไหมล่ะหลังจากใส่ทองขนาดนี้ฉันดูสวยมากไหมสวยมากใช่ไหมล่ะจ๊ะนี่
อืม โอ้
เอาสวัสดี
โอ้สวัสดี สวัสดี เอานี่ไปนี่เป็นขนมของหนูนะของหนูเลยแล้วก็ทั้งครอบครัวเลย
โอเคค่ะ
คุณครับ หัวหน้าเรียกครับ เข้ามาสิ นั่งก่อน วันนี้เนี่ยทำงานดึกอีกแล้วเหรอเนี่ย
หัวหน้า
นี่ของเธอ รับไว้สิ
จดหมาย เลื่อนขั้น อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้ว ราชา สัปดาห์ก่อนเนี่ย แบบเสนอโครงการที่เธอทำให้บริษัทเนี่ยนะ มันทำเงินได้มากเลย มีโรงเรียนประมาณ 60 แห่งติดต่อเรามา สั่งของจากเราแผนกบริหารชั้นสูงของบริษัท เลยตัดสินใจเลื่อนขั้นให้กับเธอ
ท่านขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
มีอีกอย่างที่ฉันเนี่ยจะเซอร์ไพรส์เธอนะ นี่ของเธอ
โทรศัพท์มือถือเหรอคะ
ใช่แล้วของบริษัทเนี่ย ราชา ตอนนี้เธอเป็นหัวหน้าแผนกการตลาดไปแล้วนะ แน่นอนว่าเธอจะต้องงานหนักขึ้น บริษัทเลยคิดว่าเธอจะต้องติดต่อกับลูกค้าอยู่บ่อยๆนะ หลังการทำงานมันจะเป็นมากเลยนะ ติดมากับตำแหน่งของเธอ ฉันดีใจด้วยนะ
ขอบคุณมากนะคะท่านขอบคุณ
พาฉันไปเลี้ยงกาแฟที่ร้านดีๆก็ได้นะ <laughs> ล้อเล่นนะ
ไม่ท่าน ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันมาจากครอบครัวที่เลี้ยงลูกแบบโบราณ ฉัน กลับบ้านเด็กไม่ได้นะคะ
ไม่เป็นไรนะ เสิร์ฟกาแฟฉันตอนเช้าก็ได้นะจากเครื่องทำกาแฟนี่แหละ
ไม่ค่ะท่านได้โปรดฉัน เออฉันจะเลี้ยงอาหารท่านที่ร้านอาหารดีๆ วันนี้เลยนะคะ
แน่ใจนะ
ค่ะ
ฉันดีใจมากที่ได้เจอทุกคนนะคะ ในเทศกาลจันมาสตามีนะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเยอะเลย โอกาสแบบนี้เลยเป็นเกียรติที่ดีกับมานาฟนะคะ
อืม
มันเป็นเกียรติที่ดีมากๆเลยนะคะพี่สุโรชนา
อืม
เอ้ย
อาชู แกสบายดีไหม
สบายดีค่ะแม่ล่ะ
ลูก
แม่
ทุกอย่างโอเคนะ
อ๋อดีค่ะ แล้วแม่เป็นยังไงบ้างคะ ใบชู
พี่
สบายดีไหม
สบายดีมากพี่ล่ะเป็นยังไง
สบายมากอยู่แล้วแล้วทุกคนในครอบครัวสบายดีนะ
รู้ไหม ทุกคนคิดถึงพี่มากเลย
มานี่ก่อนพี่สุโรชนา เรากำลังแบ่งของทำพิธีกัน มานี่ลูก
ครับแม่
โอ้เอามาด้วยเหรอนี่พี่สาว
อืม อืม
มานี่พี่สุโรชนาฉันจะแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนบ้านของเราที่วันก่อนยังไม่ได้แนะนำ
ดีเลยสาวิตา มโนหาคุณมาด้วยสิเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก
โอ้ก็ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ไปเถอะ
ไป
โอ้ย
คุณไม่ได้กินของบูชาเหรอ
ไม่อะ คิวมันยาวผมไปถึงตรงนั้นมันก็หมดไปแล้วผมเลยคิดว่า ผมเอามาให้คุณก่อนดีกว่าจะได้แบ่งกันกิน
งั้นแบ่งกันกินนะ
โอเค
อืม
โอเค คุณวิชวัสลาว ผมขอตัวก่อนนะ เราต้องไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวกันนะ พ่อเดี๋ยวผมจะพาพ่อไปส่งที่รอรถนะ ไปกันเถอะ ไปเถอะ
อืม ขอบคุณมากนะสำหรับอาหารอร่อยๆแบบนี้ อาหารเนี่ยอร่อยมากเลย
ท่านฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนแนะนำร้านนี้นะ วิโนตหยุดรถก่อนสิหยุดก่อนหยุดก่อน
มีอะไรมันจู
วิโนตฉันเห็นวาชานะ
วาชาเหรอ ที่ไหน
ด้านหลังในร้านอาหารนะสิ
เอ่มให้ฉันพาไปส่งที่สถานีไหม
ได้โอเคค่ะกลับรถก่อนแล้ว
โอเค
เร็วเข้าวิโนต ทำอะไรเนี่ยเร็วเข้าสิ วิโนต
มันจูวาชาอยู่ไหนเนี่ย
วินุต นี่คือร้านอาหารที่ฉันเห็นเธอเมื่อกี้เลยนะ
แต่มันจูเนี่ยละวาชาคุณน่าจะเห็นคนอื่นแล้วเข้าใจผิดมากกว่ามั้งเธอไม่ใช่วาชาหรอกวาชาจะมาที่นี่ตอนนี้ได้ยังไงกันน่ะ
ฉันเห็นวาชากับผู้ชายแน่ๆฉันจะรีบกลับบ้านไปดู เธอยังไม่กลับบ้านแน่นอน
สาวิตา สิ่งที่เธอทำน่ะมันผิดนะ เธอเป็นคนที่อาวุโสที่สุดในบ้าน ฉันไม่คิดว่าเธอจะทำตัวเป็นเด็กแบบนี้ ลุง มานับ วันนี้ลุงจะสั่งสอนให้สาวิตาฟัง อีกแล้วนะที่เราต้องอับอายต่อหน้าครอบครัวของฝ่ายหญิงเขา เพราะพฤติกรรมแย่ๆของเธอยังไม่ถึงสัปดาห์เลยแต่เธอกลับไปออกงานเอาเครื่องประดับของลูกสะใภ้ไปใส่เนี่ยนะ สาวิตานั่นเป็นของอาชนา มีแค่อาชนาเท่านั้นที่มีสิทธิ์ใส่มันเข้าใจไหม เธอไปงานต่อหน้าครอบครัวของอาชนาแล้วใส่เครื่องประดับของลูกสาวของพวกเขาอย่างนั้นเหรอ พวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างเหรอ พวกเขาซื้อมันให้ลูกสาวเขาด้วยความรักแต่ว่าวันนี้ลูกสาวของพวกเขา ใส่สร้อยเส้นเล็กๆในงานแบบนั้น ในขณะที่แม่สามี ใส่สร้อยทั้งหมดของเธอ แล้วเธอจะชอบไหมล่ะถ้ามีคนมาทำกับลูกสาวของเธอแบบนี้ เธอจะทนได้ไหม
ไม่ลุง แม่ไม่ผิดหรอกค่ะ หนูเป็นคนขอให้แม่ใส่มันเองนั่นแหละค่ะ ค่ะลุง แม่ไม่ผิดหรอกค่ะ ช่างมันเถอะ จะพูดไปก็เท่านั้น มันเกิดขึ้นในครอบครัวนี้ตลอดเลย ฉันพยายามทำเรื่องดีๆแต่มีคนพยายามจะจับผิด ฉันไม่อยากจะใส่เครื่องประดับแบบนี้หรอก ไม่มีใครในบ้านนี้เลย ฉันก็เลยกลัวว่าเครื่องประดับจะถูกขโมยไป ฉันก็เลยใส่มัน ฉันใส่เพื่อลูกสะใภ้แต่ฉันกลับผิดซะอย่างนั้น ฉันถูกต่อว่าต่อหน้าลูกสาวกับลูกสะใภ้ในแบบที่ฉันต้องอับอายขายขี้หน้า
สาวิตา
เอ้ย
ให้อภัยพี่ด้วยนะพี่ไม่รู้จริงๆ
อาชนาเก็บเครื่องประดับไว้กับแกเถิดนะ แม่ฟังหนูนะคะ ไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกนะเก็บไว้กับแม่นั่นแหละค่ะ หนูรู้ดีว่า ให้เครื่องประดับนี้อยู่กับแม่จะปลอดภัยที่สุด ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่เป็นไรจ้าไปเปลี่ยนชุดซะนะไปเลย สชินแกก็ไปสิ ว้าว ทุกคนไปหมดแล้ว โอ้พระเจ้า ทองอย่าจากฉันไปนะจ๊ะว้าว ว้าวลูกสะใภ้นี่มันใจดีจริงๆ อาย
ฟังนะผมเห็นด้วยว่าสิ่งที่สาวิตาทำเนี่ยมันผิด ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดมากหรอกกับปัญหาแบบนี้ มันเกิดขึ้นในชีวิตคู่อยู่แล้ว เธอเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอก สุโรชนาผมเชื่อในตัวมานาฟนะ คุณน่ะเอาใจใส่อาชนามาจนทุกวันนี้อาชูก็จะถูกมานาฟดูแลแบบนั้น แต่ว่าวันนี้เนี่ย ไม่เห็นอาชูเหรอเธอมีความสุขมากนะ มานาฟเนี่ยก็ดูแลเธอถ้าผู้หญิงได้สามีคอยดูแลเธอผู้หญิงคนนั้นจะมีความสุขที่สุด มันเป็นปัญหาเล็กน้อย
คุณพูดถูก ฉันส่งให้อาชู ไปบ้านนั้นเพราะรักในตัวมานาฟ
พ่อเป็นไงบ้างที่นั่นทุกอย่างโอเคไหม
ช่างมันเถอะนะแกน่ะไปร่วมงานเป็นยังไงบ้างเล่า
พ่อการจัดการที่นั่นดีมากเลยทุกอย่างดีสุดๆมีการฉลองวันเกิดพระกฤษณะแล้วก็บูชาแล้วก็สวดมนต์พวกเขาจัดงานได้ดีมากเลย หลังจากการแสดงจบลงแล้วก็มีการทำพิธีอย่างดีเลยล่ะพ่อ
แสดงว่าวายชายยังไม่กลับบ้านสินะ มันจูได้เวลาสนุกแล้วล่ะ วินด ฉันบอกแล้วว่าฉันเห็นวาชา ฉันไปดูห้องเธอนะ เธอยังไม่กลับบ้าน
อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ ต่อหน้าแม่นะมันจู